มันมีโอ้โหโดนครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ <laughs> โดนครับ นี่ครับ ของเมื่อคืนนะครับ มีหน้ามีตานะครับนี่ครับ ไม่แห้วนะครับ พอได้ค่าน้ำมันนะครับ นี่ครับ โดนครับท่านผู้ชมครับโดนครับของครับ ดูครับโอ้โห โดนแล้วครับ สองมือกำเลยนะครับ ใส่สองกว่าครับตัวนี้ กว่าครับตัวนี้ นี่ครับดูนะครับ โดนครับท่านผู้ชม ใส่นี้ตึงมือเปี้ยเลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆนานาเพื่อนๆนักตกปลาและท่านผู้ชมที่รับชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ Fishing Mini กับ channel ตกลูกปลาเล็กๆของผมนะครับ วันนี้ก็มาตกปลาที่แม่น้ำบางปะกงอีกเช่นเคยนะครับ แต่วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับมากับนายยูนนะครับวันนี้ อย่าตกปลากดเจ้าเงาะ8หนวดนะครับ เดี๋ยวมาคอยรับชมกันเลยนะครับว่า จะเป็นยังไงบ้างนะครับเมื่อคืนตกมาบ้างแล้วนะครับก็ได้ตัวอยู่นะครับ เดี๋ยวให้ดู ที่ได้มาบ้างนะครับ มีไซส์นี้ 2-3 ตัวนะครับ ติดไม้ติดมือมานะครับ ก็ เดี๋ยวมาคอยดูกลางวันนะครับว่า มันจะ มีตัวหรือเปล่านะครับ สภาพหมายก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับ เจ้าของเหยื่อตกปลากดเจ้าเงาะ8หนวดนะครับใครที่สนใจอยาก ชมผลงานนะครับอยากรับชมผลงานของแกนะครับ เข้าไปติดตามแกได้นะครับใน Facebook เหยื่อตกปลากดเจ้าเงาะ8หนวดนะครับ ถ้าสนใจเหยื่อแกก็ อยากติดต่อนะครับ นายยูนครับขอเบอร์ติดต่อหน่อยครับ
0972138990 ครับ
โอเคนะครับติดต่อมาที่แกได้โดยตรงเลยนะครับ ปรึกษาได้ทุกเรื่องนะครับยกเว้นเรื่องตังครับ เดี๋ยวมาคอยรับชมกันเลยนะครับ
ไม่ปรึกษาครับก็ตอนนี้มีเมียโอ้นโอเคด้วย โอ้ยนะ
น้ำตื้นมากเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ประมาณ ไม่ถึงเอวนะครับ โอ้ลงไปโดนเล่นงานแล้วนะครับ โอ้โห สังขวาส
ทางพุงจับ โอ้ยแผ่นลายดึงเอาดึงเอาเนี่ย แผ่นลายน่ะ มันจะตายแล้วปวน แย่งกันสองเทีย
ไม่มีตัวนะครับเดี๋ยวย้ายหมายกันครับ มัดเรือเสร็จแล้วนะครับ ที่การปั้นเหยื่อนะครับ สำหรับนานาท่านไหนไม่เคยปั้นนะครับ พันตามสายขึ้นไปนะครับรูดลงมาหน่อยหนึ่งครับ ประมาณนี้นะครับ เหยื่อนุ่นเหยื่อสำลีพันเหมือนกันหมดนะครับ แล้วก็ ขว้างเข้าป่าไปเลยครับ
ปลา กัน
โดนสังขวาดเล่นงาน มันมี เอ้าโดนครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ <laughs> โดนครับ ปลากดเหลืองไซส์งามๆครับ นี่ครับผม ไซส์นี้ก็สนุกแล้วนะครับ นี่นะครับ เอาแล้วนะครับ นี่ครับของนายยูนมาแล้วนะครับ <laughs>
เดี๋ยวชีว่าไม่เตือน
ตายครับมีตัวตายหมดนะครับ สังขวาส
ได้แค่ ถึงเช้ากิโล ดูแล้ว ดูสถานการณ์นางเด็กในตัวเนี่ย
ตายไฟได้แน่ๆ
ลองลงใต้ไฟเลยลงใต้ไฟลงมาเลย ลงรักไปหัวเรือขึ้นไป ลองไปขั้นใหญ่ไหมเนาะพวกสั้นๆน้อยๆ มาครับมีตัวนะครับ
ไม่มีตัวเดี๋ยวย้ายหมายกันนะครับ
กู
ย้ายหมายกันครับ ชั่วโมงเดียวเอง ครับก็ผูกเรือเสร็จแล้วนะครับ มาดูกันว่าหมายนี้จะมีตัวหรือเปล่า เจอ น้ำตื้นตัวนี้ โดนแล้วครับ <laughs> นี่ครับอันนี้กระโดดครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ ปลาตอนเช้าครับ ดูนะครับ สังขวาสไซส์งามๆ นี่ครับได้อยู่โดนแล้วนะครับ ไซส์งามๆครับครึ่งโล นั่นครับ คนละฝั่งนะครับ ผมก็ไซส์งามๆครับสังขวาส ไซส์งามๆ จะใหญ่ไปไหน ดูครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ จะใหญ่ไปไหน เดี๋ยวย้ายหมายกันเองนะครับ เดี๋ยวจับตรงนี้เลยนะครับ กับผูกเรือเสร็จแล้วนะครับ แต่แดดนี้ร้อนจำหนับเลยนะครับ ก็ ถ้าไม่มีตัว หมายนี้ผมก็จะพากลับนะครับ ก็มีนะบางคนให้ ถ่ายกลางคืน <laughs> อย่างเดียวอะไรประมาณนี้มันก็ ไม่ อย่างว่าแหละครับมัน ไม่น่าดูขนาดผมคนดูผมก็ยังว่ามันไม่น่าดูนะครับกลางคืน แต่ถ้าถ่ายกลางวันนี่ก็จะเห็นหมายเห็น วิวที่ ผมตกนะครับ นานาบางคนก็อาจจะชอบนานาบางคนอาจจะไม่ชอบนะครับ นานาบางคนก็ ว่ามันอาจจะชอบกลางวันมากกว่า บางคนก็อาจจะชอบกลางคืนนะครับ แต่กลางคืนมันก็ ถ่ายง่ายดีนะครับ <laughs> มุมไหนก็ได้นะครับ ตกปลาฝายกับปลาแม่น้ำสนุกคนละอย่างนะครับ ปลาฝายก็ได้ดึงบ่อยๆนะครับ ส่วนปลาแม่น้ำก็ได้ลุ้นตัวใหญ่นะครับ ได้ลุ้นตัวใหญ่ๆ มีแต่สังขวาสแล้วมั้งครับ สังขวาสผมก็เอานะครับ โดนครับ นี่ครับ สังขวาสตัวเป้งๆเลยนะครับ พี่จะใหญ่ไปไหน และแล้วก็ได้เวลากลับบ้านนะครับ ก็นี่ก็ 3:30นะครับกับ4 โมงแต่แดดร้อนมากเลยนะครับ ก็เลยต้องกลับนะครับปลาก็ไม่ค่อยกินนะครับ ตกมา ตั้งแต่กลางคืนนะครับ กลางคืนพอมีตัวครับกินตลอดนะครับแต่กลางวัน ห่างตัวมากครับมีแต่สังขวาสนอกจากเข้าไปเจอรังมันจริงๆนะครับ ก็มีที่มีหน้ามีตาก็นี่ครับ ของเมื่อคืนนะครับ มีหน้ามีตานะครับนี่ครับ ใส่งามๆเลยนะครับ ก็ สุดท้ายนี้นะครับกับผม Fishing Mini ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆนาๆและท่านผู้ชมที่รับชมทุกท่านนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเดี๋ยวจะพยายาม หาหมายที่มันกินกลางวันให้ดูนะครับแบบกินจัดๆนะครับ เดี๋ยวรออดใจแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวรอน้ำใหญ่มา เก็บของกลับบ้านกันครับ ผลงานปลารวมของผมนะครับ นี่ครับ หอยแห้วนะครับ พอได้ค่าน้ำมันนะครับ นี่ครับ ของใหญ่ตัวหนึ่งนะครับ ดูของ นายตูนกันนะครับ นี่ครับ สูสีกันเลยนะครับ ของใหญ่ตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ